พูดถึงการมาร่วมงานยินดีกับแบรนด์ โลมาวันนี้หน่อยครับเป็นไงบ้างครับ
ก็ ต้องขอแสดงความยินดีกับพี่ต๋องด้วยนะครับผมที่ได้เปิดแบรนด์ของตัวเองนะครับ LALOMA นะครับผมก็เป็นแบรนด์น้ำหอม
พี่ต่อเนาะ
ครับผม เป็นแบรนด์น้ำหอมแล้วก็จะมีครีมอาบน้ำด้วยแล้วก็มี hand cream ด้วยนะครับผมก็ดีใจมากๆนะที่พี่ชายก็เหมือนได้
เออ
โตไป step อีกขั้นหนึ่งสู่การทำธุรกิจนะครับ
เอออย่างเราไลฟ์ลอง test กลิ่น test อะไรหรือยังเป็นไงบ้างชอบกลิ่นไหนมีอะไรเป็น
test เรียบร้อยครับชอบกลิ่นอัลบ้าเซเลน่าครับผม
ครับ เออ มันเป็นยังไงเออกลิ่นนี้เรา
มัน
test แล้ว
เรารู้สึกว่ามันมีความเหมือน เป็นกลิ่นที่หอมแต่ไม่หวานมากอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วแบบมีความแบบ เขาเรียกอะไรนะ มันกลมๆอ่ะมัน
อืม
กลมๆหอมแบบว่าสดชื่นดมได้ทั้งวันอะไรอย่างเงี้ย
มันใช้ได้ทั้งผู้ชาย
ทั้งผู้หญิงเลยเนาะ
ใช่ครับกลิ่นของพี่ต๋องทั้ง3กลิ่นนะฮะก็สามารถใช้ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงเลย
อยากให้ฝากหน่อยครับสำหรับโลมาครับ
ได้ครับผมก็ขอฝากแบรนด์ LALOMA ไว้ด้วยนะครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจให้พี่ชายแอดด้วยครับ
อัปเดตหน่อยผลงานของเราตอนนี้มีอะไรอยู่บ้างครับไม่ได้ติดตามกัน
ผลงานครั้งนี้นะครับผมของอาร์ตก็จะมี Love Like a Bike ปั่นไปถึงรักนะครับผมก็กำลังจะถ่ายทำแล้ว
ครับ
คิดว่าทุกคนจะได้ดูกันเร็วๆนี้ครับ
เออ character เรื่องนี้เป็นยังไงเล่นเป็นอะไรยังไงครับ
ก็ซีรีส์เรื่องนี้นะครับผมก็จะเป็นแนวโรแมนติกดราม่านะครับผมซึ่งเราจะมีทั้งหมด3คู่แต่ละคู่ก็จะมีรสชาติของตัวเองนะ
ครับ อืม
อย่างอาร์ตนี่ก็จะคู่กับต้าซึ่งก็จะเป็นรสชาติที่แซ่บๆมันๆนะครับผม
แสดงว่า NC เยอะหรือยังไงมันแซ่บๆขนาดไหน
เออตั้งแซ่บๆ NC หรอถึงขั้น NC มา
<coughs> ก็ ต้องมีอยู่แล้ว NC ขาดไม่ได้
อืม เล่นกับประกบกับพี่ต้าเป็นยังไงบ้างครับเราได้
ประกบกับต้านะครับผมก็ตอนเวิร์กช็อปกันไปก็รู้สึกว่าเข้ากันได้ดีมากกว่าที่คิดตอนแรกคิดว่า
ว่าจะ
เล่นกับคนสนิทจะตลกจะขำจะเข้ากันยากอะไรอย่างนี้แต่ว่าก็ลื่นไหลดีครับ
เออ เออ
มันมีตลกมันมีขำอะไรไหมแบบเวลาฉาก NC หรืออะไรที่เราแบบเข้าฉากด้วยกันเนี่ย
โห
ด้วยความที่สนิทอะ
เอาจริงๆไม่ต้องถึงฉาก NC ก็ได้ครับตอนนี้แค่เวิร์กช็อปบางอันก็เห็นหน้าต้าก็ขำแล้ว
แต่ก็ อ๋อเพราะอะไรทำไมอ่ะเราถึงเห็นหน้าแบบต้าเขาทำเราจะเหมือนกัน
มันอยู่กันมานานแล้วพอเหมือนเห็นหน้าต้าแล้วมันก็ ขำมาเองเลย
เออแล้ว
นึกถึงเรื่องตลกตลกที่ต้าทำอะไรอย่างเงี้ย
เออแล้วเราต้องปรับยังไงพอถ่ายทำมันอาจจะต้องมีแบบฉากจริงจังพอเห็นนะเขาตลกแล้วเป็นฉากแบบดราม่าหรือ NC อย่างเงี้ยเราต้องปรับยังไง
ก็จริงๆอะรู้สึกว่าถ้าต้องเข้าไปถ่ายทำจริงๆอะรู้สึกว่ามันจะ ผ่านไปได้ด้วยความที่ว่าเราต้องมีสมาธิกับการทำงาน ใช่ถ้าเรามีโฟกัสมีสมาธิอย่างเงี้ยเรา จะน่าจะไม่หลุดขำเลยใช่อาจจะมีบ้างนิดหน่อย
เออก็จะเริ่มเร็วๆนี้ถ่ายทำ
ใช่ครับผมจะเริ่มเร็วๆนี้แล้วครับ
อยากให้ฝากหน่อยที่แบบว่าผลงานของเราแบบกำลังถ่ายทำอยู่แล้วก็จะได้ชมช่วงไหนอะไรยังไงครับ
ก็ขอฝากนะครับผม Love Like a Bike ปั่นไปถึงรักนะครับผม on air ช่อง 3 นะครับผมวันเวลาก็เดี๋ยวฝากติดตามทาง Official ของทาง Love Like a Bike ได้เลยครับ
ติดตามกันเนาะโอเคครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับ